TikTok Love ไง เพราะว่า views ตั้งสามล้านสามแล้ว TikTok Love ไหม ทุกคนว่า TikTok Love ไหม วันนี้แบบว่าลองทำผมนะคะ เพราะไม่งั้นต้องจ้างช่างทำผมพรุ่งนี้เลย ทำไม่เป็นอ่ะ ขายเก่งเนาะคราวที่แล้วขายได้ต้องสองร้อย orders นะทุกคน พี่โอ อุ้ยเฮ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 ้ยหลุด โบหลุด Jelly Cat so cute ใช่ไหมชอบมาก มีสองตัวตัวใหญ่ แต่ว่าทุกคนวันนี้มีโปร พูดได้ใช่ไหมคะเพราะมันปักตะกร้าอย่างเนี้ยหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะสามชิ้นเท่านั้นนะ อ๋อจะบอกว่า a piece of cake นะคะ เหลือแค่ น่าจะไม่ถึงสิบชิ้นอ่ะ ก็คือจริงๆแล้วมันหมดแล้ว a piece of cake คืออันนี้มันหมดแล้วนะทุกคนเค้กอะแต่ว่าเอามาไว้ในเซตเท่านั้น เซตสองจุดสองกดเลย พอถ้าถ้าซื้อแยกอะไม่ขายแล้ว มีแค่เซตเท่านั้นนะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดบาท ทุกคนก็คิดเอาเองว่ามันลดไปกี่บาท ขนาดโดนบังคับมาขายยังสวยขนาดนี้นะ <laughs> ไม่ใช่พี่ยิ้มหนูจะต้องไปที่อื่นค่ะ หนูจะต้องไปที่อื่นก็เลยมาไลฟ์ประมาณสิบนาที แอดเอาหนึ่งอันอ๋อกดไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไว้ <laughs> เออ ให้แอดมินหนึ่งอันนะ เพราะแอดมินอยู่ต่างประเทศนะคะ กดตะกร้าไม่ได้ ก็เลย ซื้อหลังไมค์ซื้อหลังไมค์เพราะทุกคนจริงแล้วในสต็อกมันเขียนว่าเหลือเจ็ดสต็อกเจ็ดอันในสต็อก no เจ็ดสต็อกในบาสเกตใช่ไหม แต่ว่า จริงๆแล้วมันน่าจะเหลือน้อยมากๆนะคะ เพราะว่าคนซื้อหลังไมค์เยอะมากทุกคน บรรยายเลยเหรอ บอก top note ได้ไหมทุกคนกลิ่นของเรานะคะ เดี๋ยวบอกก่อนนะ โปรหกเก้าเก้าคือ ได้น้ำหอมแต่ละ scent นะคะ ก็คือ Baby Bliss A Piece of Cake แล้วก็ Cherry on Top นะคะ ไม่สามารถเลือกได้นะว่าเอา Cherry on Top สามอันอะก็คืออย่างละหนึ่งกลิ่นนะ โอเคไหม ส่วนกลิ่นนะคะ Baby Bliss จะมีความแบบลูกคุณหนูวอนยอง อันนี้คือพูดแบบซ้ำหลายรอบมากเลยนะ ลูกคุณหนูวอนยองใช้ Dior แบบใสๆ feedback ก็คือเขาบอกว่ากลิ่นจะมีความ เหมือนมีความแป้งแป้งหวานแบบแป้งแป้ง เนี่ยนานี้เลยวันนี้แต่งตัวแบบ Baby Bliss สุดๆเลยแม่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูอยู่ในไข่ บอกว่ารักเหมือนไข่ในหินเลย แต่ว่ากลิ่นของเราคือ Cherry on top นะคะทุกคนกลิ่นที่เราใช้ตลอดเลย ถ้าไปตอนกลางคืนหลังหกโมงแล้วออกไปที่ฉีดตัวนี้อย่างเดียวแล้วเพื่อนเมื่อวานนี่มีคนซื้อแล้วขอบคุณนะคะทุกคน ซื้อแล้วก็ชำระเงินด้วยนะ เพื่อนเราที่มาบ้านเราเมื่อวานนะบอกว่า ตอนนี้กูไม่ใช้น้ำหอม counter brand เลยมึงกูใช้แต่ Love พูดนี้เลยเขาพูดนี้ค่ะ เชื่อไหม ใช่ขนาดนั้นเลย ก็คือวันนี้แต่งตัวมาเป็น Baby Bliss สุดๆ เป็นไง ถ้าแต่งตัว Cherry on top ก็จะมีความแบบปากแดงกว่านี้อายไลเนอร์ไปนู่นเลย แล้วก็ขนตาเด้ง ใส่ชุดเกาะอกเรียบหรู กิน Fine Dine แบบนั้น ชัวร์ๆเปลี่ยนเพลงก่อน เมื่อกี้ที่พูดไปทั้งหมดนี่คือก็คือแค่ Baby Bliss นะ แต่ว่าทุกคนเอ้ยหนูชอบเพลงนี้มาก กลิ่นแรกฉีดแขนซ้ายกลิ่นที่สองฉีดแขนขวากลิ่นที่สองฉีดที่เสื้อ แล้วกลิ่นที่ฉีดที่เสื้อคือกลิ่นอะไรเชอรี่หรือเปล่าพี่ซันนี่พี่ซันนี่เป็นคนที่ลงวิดีโอเร็วมาก คนไทยพูดไปเรื่อยมาก <laughs> ใช่ แต่หนูขายของทุกคนเข้าใจหน่อยนะ แต่ว่า เอ่อกลิ่น Cherry Top จะมีความแบบ โตขึ้นหน่อย ไฮโซหน่อย เป็นแนวแบบ เป็นลูกคุณหนูที่โตขึ้นมานิดนึงอะค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็จะมีความแบบ มีเสน่ห์มาก คือเดินผ่านใครก็แบบ <gasps> กลิ่นอะไรแบบนั้น แล้วก็กิน fine dine นะทุกคน เข้าใจไหม แต่ตัวตัวจริงหนูไม่กิน fine dine นะคะ หนูกินหมูกระทะ หู Cherry Top หอมมากแฟนถามเลยว่าน้ำหอมอะไรฮ่า Baby Bliss หอมแบบน่ารัก ใช่ถูกต้องค่ะ ขอบคุณนะคะคุณ คุณขนม ขนม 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 ปุนปัน ขนมปันเหรอ ขอบคุณนะคะ หลายคนแบบให้ feedback ดีมากชอบมาก ส่วน A Piece of Cake จะเป็นกลิ่นสุดท้าย ที่เราจะพูดก็คือ มีความแบบ กลิ่นมีความ fresh แบบ ไม่ได้หวานอะคือ Baby Bliss กับ Cherry Top จะมีความหวานโดดเลยอุ้ยมีคนซื้ออีกแล้วขอบคุณนะคะ A Piece of Cake มีความแบบผู้ชายใช้ได้ พี่หนูและเพื่อนพี่หนูมาบ้านก็คือ เอาไปเลยบอกว่าชอบแบบขโมยไปเลยแบบเฮ้ยกลิ่นแบบผ่อนคลายมาก โหมีคนซื้ออีกแล้ว อันนี้คือเขากดหกเก้าเก้าไหม คุณแอดมินเช็คให้หน่อยสิ เออ คุ้มมากเลยนะคะหกเก้าเก้าได้สามอันเลย จากปกติเจ็ดสี่เจ็ดแล้วเราไม่ได้จะมาทุก สามจุดสาม สี่จุดสี่ ห้าจุดห้า หกจุดหก นะทุกคน ปกติแทบไม่ทำ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด เลย น้อยมากที่จะทำ ไม่มีนะในแอปส้มนะคะทุกคน มีแค่ใน TikTok Shop กับบ้านเขียว กดโค้ดลดเพิ่มได้ด้วย โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ พี่มิ้น เราซื้อหรือยังล่ะ แพ็คออเดอร์เองแล้ววันนี้ไม่เห็นมีชื่อพี่มิ้นเลย แต่เห็นชื่อพี่ดรีม <laughs> พี่ดรีมซื้อนะ อุ้ยพี่นุสวัสดีค่ะ พี่นุสวัสดีค่ะ พี่นุก็คือคนหนึ่งที่สั่งน้ำหอมไปนะคะ แล้วก็รีวิวให้เลยบอกว่าเออสติกเกอร์น่ารักมาก พี่นุชอบกลิ่นอะไร แฟนพี่นุชอบกลิ่นอะไร หนูเดาว่าพี่นุจะชอบกลิ่น A piece of cake เพราะเป็นผู้ชาย ส่วนแฟนพี่นุจะชอบกลิ่น Cherry on top ไหม เดา เต็มบ้านแล้วขอใช้ก่อน กลิ่นของคุณเปียโนนะคะ กลิ่นของเรานะ Cherry on top นะคะ ที่มันเป็นรูป cherry แบบนี้ เป็น Cherry on top คือ Cherry on top champagne อะอะไรแบบนั้น ส่วน อ่ะ ให้ดูนะคะว่าอยู่ในนี้เหรอ อันนี้นะทุกคนข้างใน packaging จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เอ่อ ตัว Cherry on top อะจะมี นี่เราขายทุกวันเลยอะหนู หนูเบื่อเองแล้วนะ รู้ป่ะ มันจะมีสติกเกอร์ใต้ตูดมาให้นะ แบบติดมา คิว ซี มาเลย หนูพร้อม คิว ซี แต่ว่า Baby Bliss กับ A Piece of Cake จะสอดให้ข้างๆนะคะ แล้วก็ให้ทุกคน customize ติดเองนะ ทุกออเดอร์จะได้สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ที่เราวาดกันเองอะขยันไหม ทุกคนแต่ว่าจะบอกก่อนนะคะ ว่าเดี๋ยวหนูจะไม่ทัน เราจะมาแค่โปรโมท หกเก้าเก้า แล้วก็จะไปแล้ว หกครึ่ง ใช่ หนูจะบอกว่าเล็บหักสองนิ้วเลย แล้วก็ฉีก มันหักแล้วมันฉีกใช่ไหม ฉันต้องไป fix เพราะว่าเวลาสระผมเลยอะมันติดเล็บของหนูเจ็บอะแต่ว่าฉันต้องไปถ่ายรูปด้วย เฮ้ย สปอนเซอร์ลืมบอกนะคะวันนี้ สปอนเซอร์เลลิสาทุกคนถ้าใครไปเมกะบางนาหรือเซ็นทรัลอะจะถ่ายรูปหนูมาตลอดเลย เพราะว่าร้านเขานำรูปที่เราใส่สร้อยไปวางเต็มเลย ก็คือร้านนี้นะคะ พี่เขาดูอยู่หรือเปล่า จ้างบ่อยมาก จ้างแต่ rate ไม่กี่บาท นี่นะคะ เป็น collection ตอน Valentine's อันนี้ไม่ใช่แบรนด์ของหนูนะ แต่ทุกคนน่ารักมากโอ้โห พี่มีน screen record ให้หน่อยสิเดี๋ยวหนูเอาไปส่งให้พี่เขา น่ารักมากเลย สรุปตอนนี้คือขายสร้อยไม่ได้ขายน้ำหอม แต่ว่าสร้อยเขาน่ารักทุกอันอ่ะหนูจะบอกให้ เขียนว่า ต้องหนูอ่านได้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้เขาให้หนูอ่านใช่ไหมเนี่ย หรือมัน private ไหม เขาบอกว่า Dear คุณ Piano A piece of cake ในตะกร้าหมด ใช่ค่ะทุกคน หนูบอกแล้วว่า A piece of cake ในตะกร้าหมดนะ เราเอาไว้ใช้กับโปรเท่านั้น หกร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกคน มันเหลือแค่ในสต็อกอะ เออ TikTok ตอนนี้เหลือกี่สต็อกเอง ตอนแรกเหลือแค่เจ็ดนะคะ ตอนนี้เหมือนมันจะลดแล้วไหม แล้วก็มีคนสั่งจากหลังบ้านอีกนะทุกคน หลังบ้านเยอะมาก ต่อ แต่ว่า a piece of cake Cherry on top กลิ่นประมาณไหน Cherry on top กลิ่น มีความหวาน หวานแบบคนโตๆหน่อยอะค่ะ คนที่โตขึ้นมาหน่อยมีความ ลูกคุณหนูโตๆกิน fine dine ใส่แดงเลือดหมูอะไรแบบเนี้ย หนูชอบมากอันนี้คือกลิ่นติดตัวเป็นกลิ่นของเรานะคะ Cherry Top เป็นทุกคนอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราแบบชอบ cherry มาก cherry ดู cherry ชอบมากเลย อุ้ยขอบคุณหรอกพี่มด A piece of cake number one จะพูดแบบไม่จริงก็ไม่ได้เพราะขายไง แล้วแต่คนชอบนะ เพราะพี่มิ้นมีความแบบแมนแมนปะ หรือว่า ชอบฉันละสิ รู้แล้วที่เป็น เอฟ ซี เนี่ย ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม แต่จะอ่านต่อ ทุกคนก็กดตะกร้านะคะ หนูก็ขออ่านที่เขาให้หนูก่อน โอเคไหม ฮะ อะไร พรุ่งนี้มาไหม พรุ่งนี้เรามีงาน ใช่ทลายนะคะ เพราะจะลงแล้ว พรุ่งนี้มีงาน gdh นะคะ เป็นรอบพรีเมียร์ ทุกคนรู้จักหนังเรื่อง Flat Girls ไหมอะที่คุณเอิงเอิงเล่นอะปกติไม่ค่อยชอบดูหนังเลย แต่อันนี้น่าดูมาก แล้วก็เขาเป็นรอบพรีเมียร์นะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปตั้งแต่หกโมง แล้วก็เข้าหนึ่งทุ่มเสร็จสี่ทุ่ม ไปเจอ จะไปเจอไหม ในตลอดสวยมาก ใน TikTok ทุกคนมันคือลิปที่เป็นแบรนด์ของเราที่จะ launch นะคะ มันคือเรากำลังแบบอยู่ในขั้นตอนการปรับสูตรอยู่นะคะ ผม ทำไม หนูโดนแบนแล้ว ฉันทำอะไรอะ่ะ ฉันทำอะไร เมื่อกี้หนูทำอะไรอะ่ะ อายุสิบแปดนะคะสิบเก้าประมาณนั้น เฮ้ย หนูโดน restrict อะทำไมอะอะไรวะ turn on no หนูทำอะไร หนูยังไม่ทำอะไรเลย TikTok ทำไมล่ะ ผมเยอะมากเลย หนูว่าแล้วมันแบบใช้ iPad ตัวเองเข้าไปดูไลฟ์ตัวเองก็เด้งค่ะ แปลว่าเขาแบนหนูเห็นไหมคนคนแค่สองร้อยเพราะว่าเขาแบนฉันละสิทำไมอะแต่งตัวแต่งตัวมิดชิดมากกว่านี้ อย่าพูดแบบว่าสามสิบสี่สิบนะ ช็อกเลย ให้ดูปากอีกรอบไหม ไม่ให้ปากแล้ว หนูโดนละ จี จี ขอโทษจริงๆ เออ ขอโทษจริงนะทุกคน ไม่ ขอโทษจริง เออ หุ้นส่วนทุกคนนะคะ ไลฟ์ไม่ได้แล้ว ตะกร้าบิน เมื่อกี้เราทำอะไร ยี่สิบหกเหรอ ยังพอรับได้นะสิบแปดสิบเก้าโอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพี่ยี่สิบหกยังพอรับได้นะคะ พี่มินเท่าไหร่นะเออ ใครก็ได้นะคะ มิวคนชื่อ Slurve หน่อย เออ อ่านไม่ทันอะทุกคน ทุกคนหนูโดน restrict อะ I place an order because of คุณขอบคุณนะคะ คุณ baby N N ขอบคุณนะคะ แต่ว่า place อันไหนไปอะเซตไหนเหรอ ทุกคน TikTok มันแบนหนูจริงๆด้วยนะเนี่ย เพราะว่ามันไม่ให้คนขึ้นเลย I don't love you TikTok I love Line ไอ จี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  หนูจะโดนเด้งปะ Shopee เฮ้ย อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ Shopee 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 Line Line Lazada เฮ้ยเมื่อกี้ของมันแรงมากเลยอ่ะ TikTok มีมั่นใจในระบบละสิ ไม่ของไม่ขายละ มีอะไรอีกอะตลก <laughs> มีแอปอะไรอีกที่เป็นคู่แข่งอะเร็วทุกคนพิมพ์เยอะ ใช้รองพื้น Dior เบอร์ศูนย์ค่ะ อาลีบาบา อเมซอน ใช่ไหม มันเป็นคู่แข่งกันเหรอ โดยิน โดยินเป็น company เดียวกันไหม TikTok bye bye โดยิน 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 เออหนูแน่ๆเลยหรือป้าเดี๋ยวครั้งหน้าลงวิดีโอก็ไม่ถึงแสนวิวแล้วได้หรือยังคะมันหอมนะ หอมไหมปอนอหยุด ไม่ได้โอ้อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะแค่นี้ก็ไม่ฟีดฟีดนะคะ จะไม่ฟีดได้ยังไง ล่าสุดตั้ง สามจุดสาม M ใช่ไหมตั้ง สาม ล้านวิว คลิปหน้า สามพัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วเดี๋ยวก็ลบเหมือนเดิม คุณอังสวัสดีค่ะ หนูโดนบินแล้ว หนูโดนบิน หนูโดนบิน ช่องหนูโดนบินแล้ว ดีแล้วจะได้ไปทำเล็บแต่ว่ายังอ่านไม่จบเลยนะขออ่านให้คนพี่เลลิสาก่อน Happy Valentine's Day ยังไม่ถึงนะ Valentine แต่ว่าได้ของขวัญแล้ว จะเป็นชิ้นเดียวหรือเปล่า จะเป็นชิ้นเดียวหรือเปล่า จะมีอีกหรือเปล่าเนี่ย จากใครดี จากใครดี แล้วเล่นนะแบนคนที่อ่านเลยอยู่ <laughs> ต้องไปถาม CeraVe นะคะทุกคน ต้องไปถาม CeraVe นะคะ เราไม่รู้เลย เพราะว่าไม่ได้ส่งมาให้หนูกด approve อะอย่าอย่าอย่าพี่เมียนแค่นี้เตะออกเตะออกหุยไม่ไลฟ์แล้วนะ We hope you like our princess อ๋อนี่เป็น princess collection นะคะ as much as we do ลิสาทีม จริง ตืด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 ฮะ Caudalie ขวดสีชมพูช่วงหนูเอาจริงป่ะ ใช้แค่สองรอบอะทางชีวิตนี้ แต่ว่าคืนนี้คิดว่าจะใช้ค่ะพอดีว่าเราใช้ทั้งสีเขียวทั้งสีขาว และที่ใช้ตลอดคือสีขาว มันเป็น Vino Perfect ใช่ไหม มันคือแบบ เออเหมือนวิตามินซีทุกคนที่ทำให้แบบหน้าขาวอะกระจ่างใสรอยลดรอย อุ้ยน่ารัก มาก ใช่เราก็จะใช้อันนั้น แต่ว่า เออเราจะไม่อยากใช้หลายๆอันปนกันนะ ซึ่งจริงๆแล้วคอร์ดรีบอกว่าของเขาสามารถใช้ด้วยกันได้อะไรเงี้ย แต่ว่าสีเขียวทุกคนมันมีแบบ บี เอช เอ ไหมหนูก็ไม่อยากใช้ร่วมกับอย่างอื่นคือหน้าพังแน่ๆ เคยใช้แล้ว พังแน่ๆ จะบอกอู้ น่ารักจังเลย พรุ่งนี้มีงาน gdh นะทุกคนเราจะใส่อันนี้ไป โอเคไหม แต่ว่าจะมีคนใส่ให้เปล่า พี่มิ้นมาใส่ให้ไหมล่ะหน้าเนี่ยโบหลุดเลย ติดตั้งนาน อันนี้คือริบบิ้นนะ ริบบิ้น เออ ริบบิ้น ดอกไม้อะช่อดอกไม้เราเอามาผูกผม ตกเลย เราจะเอามาผูกผม อันนี้ เดี๋ยวไปถ่ายรูปดีกว่า ชวนเพื่อน น่ารักไหม